สวัสดีจ้า วันนี้จะพาไปชิมที่ร้านอาหารใบตองนะคะ ร้านนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเปิดตั้งแต่ปีคศ 1989 ก็ 30 ปีได้แล้วนะคะ ร้านนี้เนี่ยเรารู้จักเพราะว่าทางเจ้าของเขาออกมาเชิญชวนให้ทุกคนทำภาษีให้ถูกต้องนะคะ เห็นร้านนี้ก็มีการรีวิวบนแอปพลิเคชันของ Yelp มาพอสมควรนะคะ ก็ได้ประมาณ 4 ดาว เดี๋ยวเราจะมาดูค่ะว่ารสชาติอาหารของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ วันที่เราไปถึงเนี่ยก็ประมาณทุ่มกว่านะคะ จะสังเกตเห็นว่ามีลูกค้าเต็มร้านนะคะ แล้วก็มีรอคิวด้วยนะคะ นะของพวกเรายังโชคดีที่ว่ารอไม่นาน 5 นาทีก็ได้ที่แล้วค่ะ เมนูอาหารร้านนี้ออกแบบมาได้ดูดีนะคะ แล้วถ้าเราสังเกตดูนะคะ การจัดช้อนเขาจะมีช้อนส้อมแล้วก็จานให้นะคะ คืออันนี้เราต้องเน้นเพราะว่าส่วนใหญ่ร้านอาหารไทยเนี่ยเขาจะให้เฉพาะส้อมอย่างเดียวนะ วันนี้เราก็มีสั่งชาเย็นนะคะ ชาเย็นคือเราสั่งทุกครั้งอยู่แล้วล่ะนะ แล้วก็มีเบียร์สิงห์นะคะค่ะ ส่วนอาหารออเดิร์ฟที่เราสั่งไปเนี่ยจานนี้แนะนำค่ะ ชอบมากนะคะเพราะว่าทอดมันปลาของเขาเนี่ยเป็นรสชาติแบบไทยๆเหมือนกินในเมืองไทยนะคะจานนี้เราชอบจริงๆนะคะส่วนอีกจานหนึ่งอันนี้จะเป็นยำเนื้อนะคะ ยำเนื้อเนี่ยเหมือนจะใส่ผักชีเยอะไป เนื้อนี่คือเขาย่างได้กำลังดี เพียงแต่ว่าเวลาเขามาใส่เครื่องแล้วเนี่ยมันถือว่ายังพอใช้อยู่นะคะไม่ถึงกับว่าว้าวนะคะส่วนจานนี้มีคนรีวิวเยอะมากนะ เห็นพวกฝรั่งชอบกันเยอะนะคะ เป็นไก่กระเทียมกรอบนะคะแต่เราไม่ค่อยชอบนะคะ รู้สึกว่าไก่มันแห้งแล้วก็มันจะออกหวานไปนะคะอันนี้จะผิดหวังนิดนึงนะคะ อันนี้คงต้องพูดตามตรงเนาะ คือข้าวซอยไก่ของเขาเนี่ยเราเป็นคนชอบอาหารเหนือนะคะ ทีนี้ข้าวซอยไก่ของร้านนี้เนี่ยน้ำของเขานะคะค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากนะคะ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่นี่เขาชอบแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวเราบอกได้เลยว่าเราไม่ชินกับรสชาติแบบนี้นะคะ อีกจานหนึ่งก็คือต้มยำกุ้งนะ โอ้โห จานนี้ก็รสชาติแบบพอดีอะเนาะ เราก็ธรรมดาธรรมดามากนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยที่ชอบก็จะเป็นทอดมันปลานะคะ พอเราทานเสร็จออกมาเนี่ย คนก็ยังรอคิวกันอยู่นะคะก็อาจจะแล้วแต่คนชอบนะคะ เพราะอาหารมันขึ้นอยู่กับว่าถูกปากเราหรือเปล่านะ โอเคจ้ะสำหรับร้านนี้ก็ลองไปชิมเมนูอื่นดูนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีจ้ะ